Insight to Delight Management สนุกและสุขกับช่วงเวลาทำงาน สวัสดีครับ Manote ครับ วันนี้ V2A EP04 ผมขอนำเสนอหัวเรื่อง Check In and Check Out กับเทคนิคง่ายๆครับ ในการทำงานใช้เวลาไม่เยอะ บางครั้งก็ไม่ต้องใช้เงิน แต่ได้ผลมากครับ ในการทำให้งานมีประสิทธิภาพครับ Action Plan หรือแผนปฏิบัติงานพบบ่อยๆครับ ที่ไปไม่ถึงเป้าหมายที่ต้องการ มี 2 ประเด็นครับ ประเด็นแรกก็คือเราไปถูกทิศถูกทางหรือไม่ ประเด็นที่ 2 ครับของ Action Plan เราก็เริ่มลุยงานกันระยะเวลามีจำกัดนะครับ เราเป็นที่รู้กันเพื่อไปบรรลุเป้าหมาย เร่งได้ไหมนั่นคือคำถามเลยครับ เราต้องลุยกันเข้าไป ขณะเดียวกันครับ บางครั้งเราทำงานไปก็เจอปัญหาเจออุปสรรคครับ อุปสรรคครั้งแรกก็อาจจะเพียงแค่ปีนป่ายขึ้นมาหาทางแก้ไขได้ แต่เจอครั้งที่2เข้าไปเนี่ยอาจจะสโลสเลไปต่อไม่ได้เลยครับ ที่สำคัญเราได้เรียนรู้และแก้ไขกับสิ่งนั้นอย่างไร เทคนิคง่ายๆครับ ที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ก็คือการคุยกัน จะนี่จำเป็นไหมครับที่ต้องคุยกันแบบเป็นทางการไม่จำเป็นครับ บางครั้งคุยกันที่โต๊ะกาแฟ คุยกันในระหว่างเดินทางในร้านกาแฟก็ได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ครับอาจจะเสียเงินก็เพียงแค่ค่ากาแฟนะครับ นั่นคือความหมายผม แล้วก็อย่าใช้เวลาเยอะฮะ 10-15 นาทีก็เพียงพอ แต่ประเด็นต้องชัดครับ ต้องทำอะไรกัน สิ่งสำคัญการพูดคุยครับ เวลามีคุณค่าครับ เราต้อง balance ให้ดี เพราะฉะนั้นการพูดคุยกันต้องสั้นและกระชับ 2 ครับ การพูดคุยกันมันต้องทำให้เกิดพลังฮะ เกิดพลังใจ เกิดพลังในการขับเคลื่อน ไม่ใช่คุยแล้วจิตใจห่อเหี่ยว หัวใจหดลีบเลย ไม่ไหว หรือข้อมูลมันไม่ทันโลกไม่ทันเหตุการณ์เลยครับ แก้ไขไม่ทันแน่ คราวนี้มาคุยกันครับว่าวิธีการทำอย่างไร ผมขอคุยทีละด้านนะครับ เอาด้านเช็คอินก่อน เราเน้นคือที่ผ่านมาได้ทำอะไรนะครับ ได้เจอปัญหาอะไร และได้เรียนรู้อะไร สิ่งนี้ครับ คนที่ปฏิบัติก็ต้องเป็นผู้รายงาน คนเป็นหัวหน้าก็ต้องตั้งใจฟังนะครับ ให้กำลังใจชื่นชมนะครับ ให้คำชี้แนะ และที่สำคัญครับ หัวหน้าต้องใช้การตั้งคำถามนะครับ ผมมีตัวอย่างคำถามนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการเช็คอิน สิ่งสำคัญครับ เป้าหมายหรือ Action Plan ที่ตั้งไว้มีกี่เรื่อง ต้องยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กันลืม อันที่2ครับ ผู้ปฏิบัตินะครับ ได้เรียนรู้หรือประทับใจอะไรกับงานที่ทำอยู่กับความก้าวหน้าของงาน ปัญหาที่มีทำงานอยู่ต้องเจอกันได้แน่นอนนะครับ แล้วปัญหาที่เจอเนี่ยได้จัดการแก้ไขอย่างไรนะครับ นั่นคือการฝึกในการให้มันมีทักษะในการแก้จัดการกับปัญหานะครับ และสิ่งสำคัญครับหัวหน้าควรจะต้องถามอย่างมากๆ ได้เรียนรู้อะไรกับสิ่งที่ทำครับ เพื่อให้เกิดการพัฒนาของน้องคนที่อยู่ข้างหน้า คราวนี้มาดูทางด้านเช็คเอาท์บ้างนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือเรากำลังจะพูดถึงการไปในอนาคตนะครับ ในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้ายกตัวอย่างนะครับ สิ่งที่จะทำต่อไป วิธีปฏิบัตินะครับ แล้วสิ่งสำคัญก็คือ มีอะไรจะต้องปรับปรุงแก้ไขไหม เป้าหมายนั้น แผนงานนั้นต้องแก้ไขไหม อันนี้สำคัญมากเลยครับ หารือพร้อมกัน เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ มาลองดูตัวอย่างครับ ประเด็นที่หารือในเกี่ยวกับการเช็คเอาท์ซึ่งเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ยืนยันเป้าหมายครับ เดิมอาจจะมีแผน 3 แผน 3 เป้าหมายที่ต้องทำนะครับ ยังยืนยันไหมจะเดินต่อ หรือจะขยับเป้าหมายกันอย่างไร มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ เพื่อช่วยให้บรรลุเป้าหมาย และอะไรบ้างครับที่เจ้าตัวนะครับของผู้ปฏิบัติงานหรือทีมนะครับ จะต้องปรับปรุงพัฒนาเพื่อทำให้งานก้าวไปข้างหน้าได้ และสุดท้ายครับ คนที่เป็นหัวหน้าหรือบริษัทนะครับ หรือองค์กรจะต้องช่วยอย่างไรเพื่อให้ทีมไปบรรลุความสำเร็จ ในการทำงานก็มีข้อสงสัยกันเหมือนกันนะครับ ที่ผมเคยพบเจอนะครับ ก็มีคำถามว่าการทำ check in check out เนี่ยทำกันบ่อยแค่ไหนกับ Action Plan ทำกันบ่อยๆ ทุกวันไม่ได้แน่นอนครับ เพราะมันเสียเวลาทำงานนะครับ ประมาณสัก2 สัปดาห์ครั้ง หรือเดือนละครั้งก็น่าจะโอเค แต่สิ่งสำคัญครับ เราอยู่ในวิกฤตอยู่ในหรืออยู่ในสภาวะสบายๆ ถ้าอยู่ในวิกฤตเนี่ยอาจจะต้องติดตามกันสัก3 2 หรือ 3 วันด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดอยู่ในภาวะที่ปกติการทำงานก็อาจจะ2สัปดาห์ครั้งได้ ต้องบันทึกไว้ไหม อันนี้ผมเห็นว่าควรบันทึกไว้ครับกันลืม โดยเฉพาะปัญหามีอะไรบ้าง ต้องแก้กันอย่างไรนะครับ แล้วตัวของผู้ปฏิบัติต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงอะไรการแก้ไขอะไรนะครับ แล้วก็ตัวของหัวหน้าหรือบริษัทจะต้องช่วยเพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จอย่างไร สุดท้ายครับ ข้อมูลที่ได้พูดคุยเอามาใช้ประเมินผลพนักงานได้ไหม ได้ครับ แต่สิ่งสำคัญครับ ควรจะประเมินด้านทักษะมากกว่า ว่าพนักงานหรือน้องของเราได้มีความสามารถมีทักษะในการปรับปรุงพัฒนากันอย่างไร เป็นประโยชน์นะครับสำหรับ EP 04 Check in Check out นะครับสำหรับชั่วโมงบริหาร ผมมีบทความอื่นๆทางด้านบริหารอีกหลายบทความนะครับ อยู่ใน Facebook Page หรือใน Blockdit Inspiration นะครับ หากมีคำแนะนำใด ๆ ติดต่อผมได้นะครับ ขอบคุณครับ มโนดครับ